ก็มีการติดเม็ดแล้ว จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยว่าจะชอบช่อยาวขนาดไหนแต่จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะนุช
จ้ะ
แค่นี้ก็ยาว เหลือเฟือ สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูสวนลำไยของน้องแจ้นะครับที่อยู่ตรงข้าม ลง ลำไยลงนี้ครับ ใช่ริมถนนสายบ้าน ตะมูลบ้านแหลมนะครับกับสูตรสารทางใบนะครับ4 ครั้งเป็นปีที่4แล้ว
ถือไม้ทำไมอะคะ
ไม่รู้กัดหรือเปล่า
ป้องกันตัว อุ้ย
ระวังตัวนะครับเดี๋ยวหักไม้ก่อน เอามาป้องกันตัวก่อน
<laughs>
นะฮะ นี่เรามาดูกันครับ
ไม่ได้ตีเอามาขู่เอามาขู่
เอามาขู่นะฮะ
ดอกไม้สวย
สูตรสารทางใบ4 ครั้งกับแปลงนี้นะครับ ก็จะทำ แบบขั้นตอนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการบำรุงใบสะสมอาหารแล้วถ้าเกิดใครเห็นในเฟซก็จะเห็นน้องแจ้นะครับอยู่ในคลิปเราเกือบทุกๆปีนะครับ มาดูฮะนี่ครับก็เริ่มออกดอกแล้ว บ้านน้องแจ้นะครับอยู่ริมถนนเลยใครผ่านไปเส้นนี้ก็จะสามารถมองได้นะครับ เห็นดู นะครับหมาเยอะครับทั้งบ้านนู้นทั้งบ้านนี้ เยอะแยะไปหมดเลยครับ ดูดอกครับ ลงมาดูเลย ดูดอกแล้วมันสบายตานะดูมองเข้าไปข้างในดิ
สวยจ้ะสวยสวยเลยอะ
ครับ นี่ฮะ ดอกเริ่มมีการบานนิดหน่อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ออกมาค่อนข้างสวยฝั่งนู้นก็เริ่มยาวข้างล่างข้างบนออกใกล้เคียงกันโจทย์หลักๆนะครับคือของน้องแจ้ดกมาแล้ว3 ปีติดนุช
จ้ะ
ดกมาแล้ว3 ปีติดเพราะฉะนั้นในปีที่ดก3 ปีติดปีต่อไปที่ดกแล้วออก มาสัก 80-90% ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะนุช
ใช
เพราะมันไม่ใช่ดกแค่ปีเดียวไง
่
มันดกมา3 ปีติดๆเลยแล้วก็สีใบนี่ก็ มีการเปิดตาดอกปกติครับอันนี้ระยะผ่าดอกต่อไปแนะนำสูตรอะไรสูตรผ่าดอกเลยครับจะมีโบโลแคล5 ขีดเมกะซิง3 ขีด บูคีเลตเกตวอลนะครับใส่เข้าไปเชื้อราด้วยแล้วก็ฆ่าแมลงด้วยก่อนที่จะเอาผึ้งลงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปวนดูบรรยากาศรอบๆของน้องว่าเป็นยังไงบ้าง ได้ยินเสียงไหมครับน้องๆหมาเห่ากันละงมเลยเดี๋ยวพาวนขี่รถดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่าเพราะว่าหมาน้องตัวเบ้อเร่อเลย
<laughs> จ้ะ
นะครับไปกันครับ เราก็ขี่กันไปเลยนะครับขี่ดูเลยนะครับ
ใช่
เราปิดอันนี้ก่อนนะฮะ พาดูภาพรวมๆนะครับของสวน ช่อก็ยาวเหมือนกันนะนุชนะ
ใช่ยาวจ้ะ
ยาวนะครับแล้วก็ข้างในก็ออกมานะครับช่อแต่
ช่อสะอาด
สิ่งที่เห็นนะครับที่แตกต่างที่ผมว่าแตกต่างจากสูตรอื่นก็คือว่ามันออกมาใกล้เคียงกันหมดเรียกว่าออกเสมอใช่ไหมนุช
ใช่ แล้วพร้อมกันหมดเลยเนาะใบ
ดอกออกเสมอใช่ครับ
ดอกพร้อมกันทั้งแปลง
เนี่ยมองทะลุช่องไปก็โอเค โอเคมากเลยแหละครับ
สวยสวยจริงๆอ่ะอุ๊ย
เอาผึ้งมาลงแล้วครับ
อ๋อนั่นพึ่ง
ชนนะครับ
อึ๊บ
มีผึ้งมาลงแล้วนะครับ
จะมีดอกไม้ผลไม้แซมอยู่เป็นระยะ
โซนนี้นะครับ โซนที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยตอนทำสารนะใบมันยังไม่เข้มดีนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแหว่งบ้างเพราะว่าใบมันเป็นใบอ่อน นะครับเห็นปะ
ตรงไหนอะ
แล้วสภาพแวดล้อมคือเป็นดินแฉะตรงเนี้ยใช่ครับตรงเนี้ย
ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอนี่เหรอ
ใช่ที่ไม่ออก
เนี่ยนะ
ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่เพราะว่า มันเป็นใบอ่อนตอนรากแต่เรารอไม่ได้ครับเรารอไม่ได้
นิดหน่อย นิดหน่อยเองโหยดูนู้นดิ
ใช่ แต่ถ้าเป็นผมก็ถือว่ามันไม่ใช่ปัญหา ผ่านไปนะครับเนี่ยฮะ
นี่ ตอนนี้แหว่งหน่อยตอนนี้
ใช่ก็จะมีแหว่งมีอะไรด้วย
ตอนนี้ตอนนี้
นี่เรากำลังจะดูหมายความว่า ลำไยที่ดกมา3 ปีติดอ่ะ แล้วปีที่4 ออกแบบเนี้ยผมว่ามันก็ถือว่าสุดยอดแล้วอะ
อันนี้น้ำ ค่ะ
แต่บางทีอ่ะบางคนทำสูตรอื่นอ่ะ ยังไม่เคยออกแบบนี้เลยนะ <laughs> ใช่แต่นี่น้องเขาออกมาดีจัดแปลงนี้เขาโอเคครับเดี๋ยวไปดูแปลงบนกัน
โห บนโน้น
ใช่ อันนี้ก็เป็นแปลงที่เราเคยลงคลิปไปใช่ไหมนุช ตอนที่เป็นดอกนะครับที่เรามาดูกันนะณวันนี้บานแล้วแปลงติดเขาก็จะเห็นภูเขาอยู่ข้างบนนะครับ สูตรสารทางใบ4 ครั้งนะฮะ ผมว่ามันออกสวยดีอะ หรือเราจะหลง เขาหลงตัวเองปนุษว่ามันสวยจริงๆมันสวยไหมนุช
สวย
ใช่ผมว่ามันก็อดสวยมากเลยนะฮะ ไม่ใช่สวยธรรมดา
มันสั่นมากเลย <laughs> ทางทางเป็นกระหลุก
ทางมันเขย่าฮะ
ทางเขาเป็นกระหลุก
เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้โอเค อันนี้ก็เป็นแปลงที่เราเคยมาถ่ายนะครับเมื่อกี้เราเดินเข้ามาดูเลยว่าการพัฒนาของดอกเป็นไงตอนนี้ดอกเริ่มบานแล้วนะครับ เนี่ยครับก็คือเขาที่เราเคยถ่ายกัน ข้างล่างออกมาดูดีมากเลยแล้วตอนนี้ก็จะเป็นดอกของการสลับบานนะครับ ฝั่งตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับข้างบนเป็นตัวเมีย ช่อนี้เป็นตัวเมียแสดงว่าในต้นนะครับมันมีการสลับดอกที่บานกันนี่เดี๋ยวเราเขย่าดูเนาะ นะครับก็เริ่มติดแล้วนะฮะก็มีการติดเม็ดแล้วนะครับมีการติดเม็ด เห็นไหมฮะตัวนี้ก็ติดแล้ว เขย่าดูนะครับ นี่ก็มีการติดเม็ดแล้ว จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยว่าจะชอบช่อยาวขนาดไหนแต่จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะนุช
จ้ะ
แค่นี้ก็ยาว เหลือเฟือนี่ฝั่งนี้ครับดูฝั่งนี้ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ อีกฝั่งหนึ่ง ผมกำลังจะให้ดูว่าการฉีดสูตรสารทางใบ มันจะมีข้อดีคือไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่มันค่อยๆออกมาเท่ากันนะครับอย่างนี้ครับ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็บานใกล้เคียงกันสูตรสารทางใบจะทำให้ต้นมันออกมาใกล้เคียงกันแล้วก็เสมอกัน โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าไหมไปดูแปลงหน้ากันดีกว่า ไปครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ เป็นไงนุช
สวยจ้ะเสมอมากเลย ปีนี้ต้นใหญ่กว่าเดิมอีกเนาะ
ใช่ครับปีที่แล้ว
ก็ต้องได้เยอะกว่าเดิม
ต้องได้เยอะกว่าเดิม
จำได้เลยปีแรกที่มาทำแปลงเนี้ยเนาะต้นยังไม่ใหญ่มาก
ใช่ใช่
แต่เพี้ยเยอะมากเพี้ยดำอะเนาะ
ครับเยอะจริง
เราก็ค่อยๆปรับจนตอนหลังไม่มีเลยไม่มีแล้วแล้วก็ช่อสะอาด
ครับมุมนี้อาจจะออกไม่ดีหรอกนะถ้าเป็น ที่มันติดถนนน่ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันต้องโดนเบียดโดนตัดล่น
อ่า
กับมุมเนี้ยหน่อยนึงแต่ภาพรวมก็น่าจะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โหขนาดนี้ก็
ขนาดนี้ถ้าบอกว่า
ดีแล้วเอาเต็มเยอะไปกว่านี้ก็
ก็มันก็จะเยอะไปเปล่า
มันก็เยอะได้แต่แค่นี้มันก็ดีแล้วไง
มันไม่ใช่ดีแล้วธรรมดามันก็ไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้นะ
จ้า
แต่โจทย์คือปีที่แล้วดกนะ
อ่ะมีต้นนี้แหว่งนี้ต้นนี้ต้นนี้
โจทย์คือปีที่แล้วดกนะเราคุยเรื่องความดกกันก่อนนะ
ใช่ซึ่งปกติแล้ว
ของปีที่แล้วเขาได้ตังค์มา 3 ปีติดแล้วนะ
ถ้ามันดกติดต่อกัน3
ใช่
ปีมันต้องแผ่วบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าสูตรสารสูตรชาตรีนี่อาจจะลบภาพจำไปว่าถ้า
ดูดิดูมุมนู้นดิ
ดกปีเว้นปีมันจะทำได้ดกทุกปีก็ได้นะเพราะว่าก็มีหลายแปลงแล้วนะที่แบบว่า
ครับ
ติดต่อกัน 3ปีเออยิ่ง2
ที่มันดีกันทุกปีอ่ะ
ปีหลังนี่คือสูตรสารสูตรชาตรีนี่คือชัดเจนมาก
ครับ
ๆขอจอไปดูใกล้ๆหน่อย
ฮะหมาอยู่ในกรงเหรอ
ขอจอไปดู ฮะอ้าวเหรออ๋อหมาอยู่ข้างนอกอ๋องั้นซูมให้ดูหน่อยตรงนี้ก็สวยตรงนี้คือ ติดหน้าถนนเนาะ
ติดหน้าถนนครับมุมหน้าถนนเลย
จ้ะใครผ่านไป
สายบ้านแหลมตะมูล
ผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นอยู่แหละ
นี่ครับมุมนี้ฮะ สวยงามนะนุช
ดอกเอมใจมาก